แกะที่มีเขายาวมากเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเค ได้แล้วนะคะ โอ้โอ้ตกตกตก แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ น้องแกะจ๋า โอ้ น่ารักจังเลยอ่ะ อุ้ย น่ารัก น้องแกะ น้องแกะ น่ารักจังเลย เราอ่ะ ชื่ออะไรเนี่ย อุ้ย เขายาวมากเลยอ่ะ เป็นจ่าฝูงมานะ เราเป็นจ่าฝูงหรือเปล่าเนี่ยฮะ ทำไมน่ารักอย่างนี้อ่ะ เอ้ย น่ารัก น่ารัก เอ้ย น่ารักจังเลย
ไปลูกมานะ
หมดแล้วอะแครอทหมดแล้ว
เอาไปถือ
แครอทหมดแล้วพระเอกจ๋า หมดแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวแต่อาหารจะเอาไหมอาหารเม็ดอะ
<coughs> มาให้ตัวใหญ่มั่งดิ มา
น่ารักจังตัวอื่นจะกินไหมเนี่ย จ้า น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย เป็นมิตรกับเราตัวเดียวเนี่ยฮะ ใช่ โอ้ น่ารักอ่ะ อ่ะ กินแบบนี้เลย กินแบบนี้เลย จะได้ไวเนาะ จะได้ไวๆเนาะ เอาหมดแล้ว หมดแล้ว โอเค หมดแล้ว ไม่มีแล้ว หมดแล้ว ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มีเขายาวมากนะคะ นะ ขอจับนิดนึงนะจ๊ะ นะ ขอจับนิดนึงนะ โอเค นะ พระเอก มีแกะที่มีเขายาวๆ มีถึง2ตัวนะคะ ค่ะ เมื่ออยู่ในท่ามกลางแกะจำนวนมากๆแบบนี้นะคะ แกะแต่ละตัวนะคะ ก็บางครั้งก็รู้สึกเกรงๆเหมือนกันนะ <laughs> กับฝูงแกะที่นี่นะคะ นะ ตัวนี้นะคะ เขายาวมากเลยค่ะนะ อยากให้เห็น อยากให้ดูอ่ะ แต่รู้สึกเขาด้านซ้ายจะมีตำหนินิดนึงนะ ไม่รู้ว่าเกิดจาก การเหมือนกับว่ามีรอยร้าวอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะคะ มีรอยร้าวอยู่บริเวณนี้นะคะ นะ ส่วนทางด้านขวานะคะ เขาสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวดูนะ โอเคค่ะนะ ส่วนเขาด้านนี้นะคะ จะสวยมากเลยเนี่ยค่ะ นะ ขอดูเขานิดนึงจ้า แก่จ๋านี่ค่ะ เขาด้านนี้นะคะ สวยงามมากเลยอ่ะนี่ค่ะ นะ สวยมาก นะคะ พระเอกของเรานะ ส่วนกลุ่มนี้นะคะ ก็จะอยู่ด้านนอกนะคะ นี่ค่ะ เดินไปเดินมาหากินอยู่บริเวณนี้นะคะ ก็มีจำนวนมากเหมือนกันนะคะ เนาะ สวยงามไปอีกแบบนะคะ อยู่ท่ามกลางบนดอยนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้ติดใครนะคะ แต่บางครั้งก็ <laughs> แอบมีติดมาด้วยนะคะนะ สวยงามนะคะกับกลุ่มนี้นะคะนะ ฝูงแกะฝูงแกะนะคะ มาดูแกะก็ต้องได้เจอแกะสิคะ